สวัสดีครับ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าเมื่อตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมของทุกปีเปิดขึ้นเมื่อไหร่ เมื่อนั้นมันจะมีนักเตะดาวดังมากมายที่เจรจาสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดไม่ลงตัว ซึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเงินทองทองหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ แต่นั่นมักจะทำให้การเจรจาลากกันมาอย่างยาวนาน และทำให้พวกเขาเหลือสัญญากับทีมเพียงแค่ หก เดือน หรือสิ้นสุดเพียงแค่สิ้นฤดูกาลนี้เท่านั้น และจากสัญญาที่เหลือเพียงแค่ หก เดือน มันทำให้นักเตะระดับโลกมากมายเข้าสู่กฎบอสแมน ที่จะทำให้พวกเขาสามารถเจรจากับสโมสรใหม่ได้ทันที และเมื่อเจรจาสำเร็จก็สามารถย้ายทีมได้หลังจากหมดสัญญา หก เดือนที่เหลือ ซึ่งสโมสรต้นสังกัดใหม่นั้นไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินค่าตัวเลยแม้แต่สตางค์เดียว ซึ่งในวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับ ห้า นักเตะระดับโลกที่เพิ่งเข้าสู่กฎบอสแมนแบบสดๆร้อนๆในช่วงมกราคมนี้ ซึ่งมันจะมีใครบ้างนั้น แล้วแต่ละคนจะฝีเท้าระดับโลกขนาดไหนตามมาดูกันเลยครับ โดยนักเตะคนแรกได้แก่ อุสมาน เดมเบเล่ ปีกชาวฝรั่งเศสวัย ยี่สิบสี่ ปีจากสโมสรบาร์เซโลนา โดยเดมเบเล่นั้นแม้จะเป็นนักเตะที่ได้รับอาการบาดเจ็บบ่อย แต่เขาก็ยังคงถูกยกให้เป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าจับตามองของทีมชาติฝรั่งเศสอยู่ดี ด้วยความที่โด่งดังตั้งแต่ยังเด็กกับทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทำให้เขาถูกบาร์เซโลนาทุ่มเงินมหาศาลถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านยูโรเพื่อกระชากตัวเข้ามาร่วมทีมในปี สองพันสิบเจ็ด และเดมเบเล่ก็ต่อยอดความยิ่งใหญ่ด้วยการพาทีมชาติฝรั่งเศสคว้าแชมป์โลกในปี สองพันสิบแปดแต่จากการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ที่ไม่ลงตัวมาอย่างยาวนานทำให้ในเวลานี้เดมเบเล่นั้นเข้าสู่กฎบอสแมนและสามารถย้ายทีมได้แบบฟรีๆเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นักเตะคนที่สองได้แก่ ปอล ป็อกบา มิดฟิลด์ชาวฝรั่งเศสวัย ยี่สิบแปด ปีจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยป็อกบานั้นเริ่มต้นฤดูกาลนี้ได้อย่างน่าประทับใจ โดยจากการลงสนามในศึกพรีเมียร์ลีกไป เก้า นัด เขาสามารถทำไปได้ถึง เจ็ด แอสซิสต์ แต่ป็อกบานั้นเดินมาโชคร้ายได้รับอาการบาดเจ็บหนักและต้องพักยาวถึง สาม เดือน แล้วมันทำให้โอกาสที่ป็อกบาจะกลับใจและอยู่ต่อกับแมนยูนั้นลดลงไปเช่นกัน ส่วนตัวกุนซือใหม่ของทีมอย่างราล์ฟ รังนิก เขาเคยออกมาพูดว่าจะไม่รั้งป็อกบาเอาไว้ถ้าอยากย้ายทีมก็เชิญเลย และนั่นทำให้ในเวลานี้สโมสรยักษ์ใหญ่จากทั่วทวีปยุโรปต่างจับจ้องสถานการณ์ของปอล ป็อกบากันตาเป็นมัน นักเตะระดับโลกคนที่สามได้แก่ เปาโล ดีบาล่า กองกลางตัวรุกชาวอาร์เจนตินาวัย ยี่สิบแปด ปี จากสโมสรยูเวนตุส โดยดีบาล่าคืออีกหนึ่งนักเตะขวัญใจแฟนบอลจากทั่วโลก ด้วยหน้าตาหล่อเหลาและฝีเท้าที่จัดจ้าน มันทำให้เขากลายเป็นนักเตะซุปเปอร์สตาร์ตั้งแต่อายุยังน้อย ซึ่งจากเจ็ดฤดูกาลที่เขาอยู่กับยูเวนตุส เขาสามารถพาทีมคว้าแชมป์ไปถึง สิบสอง รายการ และจากความสุดยอดทั้งหมดที่กล่าวมาทำให้ไม่มีใครคาดคิดว่าวันหนึ่งเปาโล ดีบาล่าจะกลายเป็นนักเตะที่เข้าสู่กฎบอสแมนและสามารถย้ายออกจากยูเวนตุสได้แบบฟรีๆนักเตะระดับโลกคนที่สี่ได้แก่ คีลิยัน เอ็มบัปเป้ กองหน้าชาวฝรั่งเศสวัย ยี่สิบสาม ปีจากสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมง ซึ่งต้องบอกว่าเรื่องนี้เหตุการณ์นี้ไม่มีใครคาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้น ทุกคนนั้นรู้ดีว่าสักวันหนึ่งเอ็มบัปเป้จะต้องโบกมือลาเปแอสเชไปอย่างแน่นอน แต่ว่าจะด้วยค่าตัวเท่าไหร่ หนึ่งร้อย ล้านยูโรหรือ สองร้อย ล้านยูโร อันนี้ไม่มีใครที่จะทราบได้จริงๆ แต่จากสถานการณ์ในปัจจุบันค่าตัวการย้ายทีมของคีลิยัน เอ็มบัปเป้นั้นคือศูนย์ยูโร เพราะเขาเข้าสู่กฎบอสแมนเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งถ้าสโมสรไหนได้สัญญาเขาไป เมื่อสิ้นสุดฤดูกาลก็เตรียมเปิดตัวหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในโลกแห่งยุคต่อไปได้เลย และที่สำคัญจะได้ตัวไปแบบฟรีๆ โดยไม่ต้องเสียแม้แต่สตางค์เดียว และแล้วก็มาถึงนักเตะระดับโลกคนสุดท้ายได้แก่ มหาเทพเจสซี่ เมสซี่ โรนัลโด ลินการ์ด แนวรุกชาวอังกฤษวัย ยี่สิบเก้า ปีจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยเรื่องของมหาเทพนี่คือเรื่องราวที่เล่าขานกันมาอย่างยาวนานในโลกฟุตบอล ซึ่งจะมีเพียงนักเตะแค่ไม่กี่คนเท่านั้นที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นมหาเทพ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือเจสซี่ ลินการ์ด โดยสำหรับลินการ์ดในทีแรกคำว่ามหาเทพนั้นคือการหยอกล้อของเหล่าแฟนบอล แต่เมื่อถึงเวลาที่ลินการ์ดได้ไปโชว์ฟอร์มที่โคตรสุดยอดกับเวสต์แฮม คำว่ามหาเทพของเขานั้นก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และในเวลานี้มหาเทพเจสซี่ เมสซี่ โรนัลโด ลินการ์ด ก็พร้อมแล้วที่จะย้ายไปประทานชัยชนะให้กับทีมอื่นแบบฟรีๆหลังจบฤดูกาลนี้ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างเกี่ยวกับห้านักเตะระดับโลกที่เตรียมย้ายทีมแบบฟรีๆหลังจบฤดูกาลนี้ยังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ดูได้นะครับและก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเราขอบคุณครับ